โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็มาเทียบค่าพลังโรนัลโดนะครับผม โรนัลโดใน PES 21เนี่ย โอ้โห 10 กว่าเวอร์ชั่นนะครับผม 10 กว่าเวอร์ชันแล้วก็เคยเทียบไปแล้วด้วยนะครับผม ไอคอนก็เคยเทียบไปแล้วนะ แต่วันนี้นะครับผม เวอร์ชั่นแมนยูมี 2 ตัวเท่านั้นนะครับผม มี 2 ตัวเท่านั้นนะฮะ และเป็นตัว 100 ทั้งคู่นะเรามาดูความต่างนะครับผม อันนี้คือเวล1นะเวล1เนี่ยอาจจะทุกคนอาจจะเดาได้แหละว่ามันต่างตรงไหนบ้างนะครับผมมาครับเราเริ่มต้น 97 เหมือนกันนะครับผม 97 เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะทุกอย่างเหมือนกันหมดสกิลเหมือนกันนะครับผมเรามาดูเลเวลนะฮะเวอร์ชันแรกเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นตัว ตัวก่อนหน้านี้นะครับผมจะเป็นตัวก่อนหน้านี้ ขวามือจะเป็นตัวล่าสุดใน Fan Choice เลยนะฮะโอเคนะแต่ มีเสียดายอ่ะ มีเสียดายอ่ะนะครับผม100เท่ากันนะครับผมเวตันอยู่ที่100สำหรับ CRISTIANO RONALDO ความต่างมีไม่เยอะ นะครับผมทุกอย่างเท่ากันหมดนะฮะ speed จบสกอร์เหมือนกันหมดนะฮะต่างกันแค่2อันดับแรก2อันแรกก็คือ ทำเกมรุกกับ ball control ก็เลยแบบโอ้โห บวก3ลบ3ก็จริงแต่ คือทุกคนน่าจะรู้ ว่า โรนัลโดณตอนนี้เหมาะกับอันไหนมากที่สุดนะครับผม อย่างอื่นนี่คือโหดเลยนะฮะโหดเลยนะเรื่องบอล 95 แล้วบวกกับตัว 92 2สั้น 87 เปิดบอล 87 นี่คือดีนะคือดีอยู่นะจับสกอร์ 95 ก็คมอยู่นะลูกเตะไปทางความโค้ง 87 ก็ปั่นโค้งได้ลูกหมุน 99 เนี่ยสุดนะครับผมเกมรับไม่ต้องพูดมันไม่ใช่เกมรับไง <laughs> นะไม่ใช่ตัวรับนะครับผมพลังการยิง 95 ก็ยังแรงอยู่ speed 9 speed ต้น 88 ก็ถือว่ายังเร็วในระดับหนึ่งนะ balance 89 แข็งแกร่ง 91 แล้วก็กระโดด 99 stamina 92 ก็ถือว่ายังเยอะนะซึ่งกระโดดกับโมงเนี่ย 99 ก็อาจจะเป็นทีเด็ดณตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วนะครับผม อายุก็เยอะแล้วนะฮะสำหรับ CRISTIANO RONALDO นะฮะโอเค นะครับผม ความต่างก็มี2อันอย่างที่พูดก็คือ ทำเกมรุกนะครับผมนะฮะทำเกมรุกพวกหาช่องนะก็คือ เวอร์ชันใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ย-3ก็คือ 96 แต่เวอร์ชันก่อนหน้านี้ 99 โอ้โห ซึ่ง ball control เนี่ยบวก3นะครับผม ball control เวอร์ชันใหม่บวก3เป็น 97 แต่ แน่นอนว่าโรนัลโดในตอนนี้มันไม่ได้เลี้ยงดีเหมือนแต่ก่อนแล้วไงนะอาจจะ คุมบอลได้ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับผม ก็เลยเสียดายว่า ทำไมผมไม่เปิดเอาตัวนี้วะไอตัวแรกอะนะเวอร์ชันแมนยูตัวแรกอะที่เป็น Player of the Week อะนะครับผมซึ่งมันดู100เท่ากันก็จริงแต่ค่าพลังข้างในอะ ระหว่างหาช่องกับบอล control อะส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมว่าบอล ผมว่าหาช่องว่ะ ถ้าผมมี2เวอร์ชันเนี้ยผมเลือกเวอร์ชันเก่านะ เวอร์ชัน Fan Choice เนี่ยมันได้ตรง ball control แต่เวอร์ชันก่อนอันนี้มันได้ตรงหาช่องไงก็เลยแบบไอ้ที่เสียดาย <laughs> เสียดายอ่ะทำไมมันไม่เปลี่ยนอย่างอื่นมาแล้วหาช่อง99เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเปิดบอลลดลงแต่หาช่องเท่าเดิมอย่างเงี้ยยังดีอันนี้โอ้โหเสียดายนะครับผมเสียดายนะเวอร์ชันก่อนหน้านี้หาช่องดีกว่าเยอะเลยก็คือบวก3นะฮะแต่ ball control ลดลงไม่เป็นไรนะครับผมไม่ค่อยได้เลี้ยงไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วนะแต่หาช่องเนี่ยมันเป็นการวิ่งหาช่องในกรอบเขตโทษนอกกรอบก็ว่ากันไปนะซึ่งมัน99เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม นะสองตัวนี้ดูสองเวอร์ชันนี้ดูรวมๆ ก็100เท่ากันนะครับผมถ้าใครไม่ได้ดูข้างในก็เวอร์ชันไหนก็ได้เล่นไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าพอมาดูจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่คนจะเลือกเล่นแล้วว่า จะเน้นครองบอลไหม บวก3ไหม หรือหาช่องนะส่วนตัวผมหาช่องอยู่แล้ว ส่วนตัวผมหาช่องอยู่แล้วกองหน้าต้องหาช่องดีนะครับผมกองหน้าต้องหาช่องดีซึ่งต่างกัน3นี่ก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะต่างกัน3เนี่ย96กับ99เนี่ย99หาช่องดีกว่าค่อนข้างต่างนะครับผมก็เลยแบบแอบเสียดายนะเสียดายนะครับผมแหม โอเคก็สรุปง่ายๆนะครับผมส่วนตัวผมนะครับผมส่วนตัวถ้าให้เลือกใช้2เวอร์ชันนี้ก็คงเลือกเวอร์ชันซ้ายมือก็คือเวอร์ชันแมนยูเวอร์ชันแรกนะครับผมเวอร์ชัน Fan Choice เนี่ย ก็ดีเหมือนกันแต่มันเสียดายต้องทำเกมรุกนี่แหละนะครับผมแต่ผมไม่มีเวอร์ชันนี้ไงเวอร์ชันซ้ายมือไง นะครับผมก็ต้องเอาเวอร์ชันขวาเนี่ยไปเทียบกับของยูเว่นะครับผมโรนัลโด Future ยูเว่ที่ยืนหน้าเป้า100เหมือนกันนะฮะโอเค ดูเลยก็ได้อะ เวอร์ชันยูเว่ที่ขึ้นหน้าเป้า100น่าจะเป็นเวอร์ชันที่3นี้ นะฮะ น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้ หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ มันมีตัวหนึ่งที่แบบ ยืนหน้าเป้าแล้ว100อ่ะ นะฮะ มันมีตัวหนึ่งที่ยืนหน้าเป้าแล้ว100เวอร์ชันไหนสักอันอ่ะอันนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ มันมีสักอันอ่ะที่ยืนหน้าเป้าแล้ว100อ่ะ หรือว่าเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันไหนโอ้โหเยอะมาก เยอะมาก เวอร์ชันไหนวะ อันนี้เหรอ ที่ยืนหน้าเป้าแล้วขึ้น100ไม่ใช่ มันมีสักอันหนึ่งอะที่ผมใช้อยู่นะไอเวอร์ชันนั้นอะ อันนี้เหรอไม่น่าใช่ผมไม่น่ามีอันนี้99มันมีตัวเนื้อที่มันขึ้น100อันนี้ไม่ใช่นะครับผม อันไหนวะ อันไหนวะ มันดูก็เยอะเยอะจริงๆนี่น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้แหละที่ขึ้น100นะครับผม เดี๋ยว เราเจอแล้ว เราเจอตัวการแล้ว อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แค่99นะครับผม น่าจะเป็นเวอร์ชัน ไม่ใช่นี้ดิ ไม่ใช่นี้อันเมื่อกี้ อันไหนวะ อันไหนวะ อันนี้มั้ง นี่แหละนะครับผม เนี่ยตัวนี้ขึ้นร้อย ขึ้นร้อยเหมือนกันนะฮะ ถ้ามาเทียบกับตัว Fan Choice ล่าสุด เอามาเทียบกับตัว Fan Choice ล่าสุดก็ มันก็มีความต่างอยู่นะ เพราะมันสมัยอยู่ยูวีไง สมัยอยู่ยูวีมันเป็นตำแหน่ง LWF ไง ไม่ใช่หน้าเป้าไง เนี่ย โอ้โห รู้สึกว่ายูเว่มันจะ เฮ้ย โอ้โห -15 เลยว่ะ ความดุดันลดลงนะครับผม ความดุดันลดลง แต่เวอร์ชันนี้คือยืนหน้าเป้า100เหมือนกันนะ ยืนหน้าเป้า100เหมือนกันก็บองทูนเวอร์ชันใหม่ดีกว่า เลี้ยงบอลดีกว่าแล้วก็ตัวลด สองไส้เปิดบอลเท่าเดิม จบสกอร์ โอ้โห จบสกอร์ตัวยูเว่ดีกว่านะครับผม บวก3ลูกเตะดีกว่าบวก3ตัวยูเว่นะครับผม แต่ลูกโมงเนี่ย ตัวแมนยูดีกว่านะครับผม เกมรับ ของยูเว่ดีกว่า พลังงานยิงยูเว่ดีกว่า โอ้โห balance แข็งแกร่งยูเว่ดีกว่าค่อนข้างเยอะว่ะ นะครับผม ค่อนข้างเยอะว่ะ ค่อนข้างเยอะ นะฮะ ค่อนข้างเยอะ-15 ความดุดันลดลงยศ-15นะครับผม ซึ่งมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่ามันคนละทีมนะฮะ สมัยโรนัลโดอยู่ยูเว่มัน LWF ไง พอมาอยู่แมนยูมันกองหน้าไงนะกองหน้าก็เลยแบบให้มันก็เลยแบบแตกต่างกันนะครับผม ถ้าเทียบระหว่างแมนยูกับแมนยูที่มี2เวอร์ชันเนี่ย เวอร์ชันแรกจะดีกว่า ผมชอบเวอร์ชันแรกมากกว่า แต่ถ้าเทียบกับตัวยูเว่เนี่ย ตัวล่าสุดกับตัวยูเว่เนี่ย ที่มันขึ้น100แบบจับยืนหน้าเป้าแล้ว100นี่อันนี้ไม่ใช่ไอคอนนะ เป็น feature นะอันนี้เทียบเฉพาะ feature นะไอคอนคือมันอีกแบบหนึ่ง อันนี้เฉพาะ feature นะครับผม feature ก็ โอ้โห ถ้าผมไม่เลือกผมก็เลือกเล่นยูเว่ว่ะ เพราะว่าอะไร จบสกอร์บวก3พลังงานยิงบวก2ก็คือมันคมกว่า ทั้งที่เกมรุกเนี่ย96เหมือนกันนะครับผม และอย่างอื่นคือบวกเยอะมากอ่ะ อาจจะมีครองบอลที่แบบ ไม่ได้ครองบอลดีเท่าของแมนยู นะฮะ ลูกโหม่งอาจจะไม่ได้ดีเท่า แต่เรื่องการยิงเนี่ย เท้าขวาเท้าซ้ายอย่างเงี้ยคมกว่านะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์นะครับผม กับใครหลายคน ซึ่งรวมตัวผมด้วยนะ <laughs> ตอนแรกผมกะเทียบแค่แมนยู ทั้ง2เวอร์ชันนะ แล้วก็เล่นแค่ตัวแมนยูนะ แต่พอมาเทียบกับตัวยูเว่นี่ตัวยูเว่มันดูดีกว่านะ นะฮะ โอ้โห ชัดเจนนะครับ ชัดเจนสมัยอยู่ยูเว่ค่อนข้างดีกว่า นะฮะ ค่อนข้างดูดีกว่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.